สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะคุณครูชื่อคุณครูNikTal Nasranนะคะรับผิดชอบในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในคาบนี้นะคะเราจะเรียนต่อจากคาบที่แล้วนะคะในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนไปแล้วนะคะในเรื่องของ การนำเสนอนะคะทางประวัติศาสตร์นักเรียนก็ทำรายงานไปแล้วนะคะทีนี้ หัวข้อในวันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ใช้ในการศึกษา ท้องถิ่นนะคะ <coughs> การศึกษาเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับท้องถิ่นนะคะนักเรียนอาจจะศึกษาจากแหล่งข้อมูลหรือว่าหลักฐานที่มีอยู่ในท้องถิ่นของนักเรียนเช่น ศึกษาจากโบราณสถานนะคะโบราณวัตถุตลอดจนศึกษา หนังสือที่เขียน เรื่องราวนะคะเกี่ยวกับท้องถิ่น และการสอบถามผู้รู้ สิ่งต่างๆนะคะที่ให้ความรู้แก่เราได้นะคะ อันนี้เรียกว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะซึ่งเป็นได้ทั้งบุคคลนะคะสิ่งของเครื่องใช้อาวุธนะคะสิ่งก่อสร้าง เอกสารหนังสือนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะมาดูตัวอย่างหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะที่ใช้ในการศึกษาในท้องถิ่นนะคะ ประกอบไปด้วยเห็นไหมนะคะนักเรียน ภาชนะดินเผานะคะอาจจะเป็นลายเขียนสีนะคะลายเขียนสีบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีนะคะนี่คือเป็นทางประวัติศาสตร์นะคะ สิ่งของเครื่องใช้นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของประวัติศาสตร์คือใช้ <coughs> วัดอรุณราชวรารามราช วรมหาวิหารวัดแจ้งนะคะอันนี้จะ อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะถือว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ภาพที่3นะคะอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะคืออยู่ที่จังหวัดสุโขทัย ทีนี้หนังสือนะคะ หนังสือที่สามารถ บอกประวัติศาสตร์นั้นๆได้ก็จะมีหนังสือที่เกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวในท้องถิ่นนะคะมากมายด้วยกันนิตยสารต่างๆนะคะเราสามารถหาได้ในห้องสมุด ประชาชนได้นะคะ ต่อไปนะคะมาดูหลักฐานที่เกี่ยวกับ ที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ หมายถึงหลักฐานที่มีการบันทึก เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆเช่นศิลาจารึกนะคะพงศาวดารจดหมายเหตุแล้วก็แผนที่นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูนะคะหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร หมายถึงเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาอย่างเช่นเครื่องมือเครื่องใช้โบราณสถานโบราณวัตถุอาวุธตำนานท้องถิ่น หรือว่าจะเป็นคำบอกเล่านะคะ หลักฐานที่ไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะอย่างเช่นโบราณสถานถือว่าเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะเราจะเห็นได้ชัดเจนนะคะ ต่อไปนะคะคือเป็นโบราณวัตถุนะคะก็คือเป็นหลักฐานที่เป็น ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเช่นกันนะคะก็จะเห็นเป็นภาชนะสมัยโบราณนะคะจะทำด้วยอะไรจะทำด้วย หินประเภทนี้นะคะ ทีนี้มาดูหลักฐานชั้นต้นนะคะหลักฐานชั้นต้น หมายถึงหลักฐานหรือว่าข้อมูลที่ได้จากผู้ที่พบเห็นเหตุการณ์นะคะหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรงอย่างเช่นจดหมายเหตุนะคะศิลาจารึกนะคะพงศาวดารนะคะบันทึกในใบลานรวมไปถึงสื่อต่างๆและโบราณสถานโบราณวัตถุอย่างเช่นอาจจะเป็นวัดเจดีย์พระพุทธรูปนะคะ นี่นะคะมาดูศิลาจารึกนะคะอันนี้ หลักศิลาจารึกนะคะหลักที่1นะคะพิพิธภัณฑ์จะอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครกรุงเทพมหานครนะคะศิลาจารึกนี้นะคะ ต่อไปวัด มหาธาตุนะคะ จะตั้งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต่อไปหลักฐานชั้นรองนะคะหลักฐานชั้นรองหมายถึงหลักฐานหรือว่าข้อมูลที่ได้จากตำราหนังสือหรือว่าสื่อต่างๆนะคะที่มีผู้เขียนหรือว่าผู้ทำนะคะรวบรวมขึ้นมาภายหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้วนะคะโดยนำข้อมูลที่ได้จากหลักฐานชั้นต้นนะมาเรียบเรียงเป็นเรื่องราวหลักฐานชั้นรองจึงมีความน่าเชื่อถือน้อยกว่า แต่หนังสือ ตำราหรือ สื่อต่างๆที่เขียนหรือทำขึ้นภายหลังจากเหตุการณ์ทำให้เข้าใจเรื่องราวต่างๆได้ง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูนะคะหลักฐานชั้นรองก็จะมีอะไรบ้างหนังสือที่เรียบเรียงขึ้นมาจะเป็นหลักฐานชั้นรองในที่ประวัติศาสตร์ของ ภาคอีสานประวัติศาสตร์ของสมัยต่างๆนะคะ นะคะจากที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะทีนี้เรามาทำใบงานกันนะคะ ใบงานนะคะใบงานที่2นะคะคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนศึกษาข้อมูลประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ครูก็จะให้ กล่องข้อความมานะคะเป็นกรอบ โดยตรงนี้นะนักเรียนวาดภาพระบายสีนะคะ ทีนี้ถ้าเราใช้วิธีการถ่ายภาพก็ได้นะคะหรืออาจจะใช้วิธีการวาดภาพก็ได้นะคะแล้วแต่นักเรียนสะดวกนะคะ ทีนี้ภาพที่เราวาดนะคะหรือว่าถ่ายมานะคะแหล่งข้อมูลศึกษา คืออะไรนะคะ คืออะไรให้นักเรียนบอกนะคะแหล่งข้อมูลนั้นมาจากไหนเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไร สถานที่ตั้งที่อยู่ของแหล่งข้อมูลนั้นจะตั้งอยู่ที่ไหน นะคะทีนี้รายละเอียดและความสำคัญของข้อมูลคืออะไรให้นักเรียนอธิบายตรงนี้นะคะ พอเข้าใจนะคะ สำหรับคาบนี้นะคะครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คาบหน้านะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ